อย่างที่บอก iPhone Air สำหรับผมจริงๆ ชอบดีไซน์ครับ ชอบความว้าวที่มันแตกต่างจากรุ่นอื่น แต่ว่าเป็นรุ่นที่ผมจะไม่ได้แนะนำให้ใครซื้อมากที่สุด ส่วนตัวผมไม่น่าใช้เพราะอะไร กล้องเหลือตัวเดียว ซึ่งถ้าเป็นผมผมชอบใช้เลนส์ ultra wide กับ tele เพราะฉะนั้นผมไม่ชอบ iPhone Air นะครับ อย่างที่ 2 แทนที่ iPhone เนี่ย รุ่น Pro ของเราหรือรุ่นธรรมดาของเราดีอยู่แล้ว คือมีลำโพงบนล่าง Dual เป็น stereo speaker ในการดู YouTube ดูคอนเทนต์อยู่ดีลำโพงสเตอริโอคุณหายไปโดนตัดข้างล่างไปเหลือแค่ลำโพงข้างบนเนี่ยก็เลยแล้วเราจะซื้อ iPhone รุ่นที่มันโดนตัดสเปคไปทำไม และราคามันคือ 39,900 มันแพงด้วยประเด็นอ่ะมัน 40,000อ่ะในมุมผมก็เลยว่าผมไม่เห็นเหตุผลที่ผมจะซื้อ iPhone Air นอกจากชอบและใช้ใจซื้อคืออยากได้อยากลอง ถ้าใครอยากลองไปเลยนะผมไม่ห้ามมันเป็น iPhone ที่น่าซื้อ แต่ถ้าถามว่าคุณได้แบตน้อยลงอาจจะเป็นรุ่นที่พิการนะครับก็คือกล้องโดนตัดเหลือกล้องเดียวไม่พอแล้วลำโพงยังถูกตัดเป็น mono อีกนะครับไม่เป็นสเตอริโอนะครับมีแค่ด้านบนอย่างเดียวเอาไว้คุยมือถือนะครับผมไม่เห็นว่าตรงไหนมันจะน่าซื้อตรงไหนครับอันนี้ความตลกร้ายนะครับของ iPhone ในปีนี้นะครับของ iPhone Air